ขอปิดท้ายรายการวันนี้ด้วยอีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อสังคมของบริษัท Gulf Energy Development
หรือกัฟนะคะก็พาคุณครูแล้วก็นักเรียนนะคะโรงเรียนวัดหนองทางบุญนะคะไปเรียนรู้แปลงนาสาธิตนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
บริษัท กัลฟ์ เอเนจี ดีเวล็อปเมนต์ จำกัดมหาชน จัดกิจกรรมนอกห้องเรียน พาน้องเรียนรู้แปลงนาสาธิต ณ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรแปลงนาสาธิต โรงไฟฟ้าหนองแซงจังหวัดสระบุรี ให้แก่นักเรียนและคุณครูจากโรงเรียนวัดหนองทางบุญจังหวัดสระบุรี ได้เรียนรู้และสัมผัสวิถีเกษตรอินทรีย์อย่างใกล้ชิด เริ่มต้นโดยการลงมือปฏิบัติจริง ตั้งแต่การเกี่ยวข้าว นวดข้าว การทำอาหารเลี้ยงไก่ไข่ การเก็บไข่ไก่ และการทำปุ๋ยมูลไส้เดือนเพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์ในการปลูกพืชผักในแปลงนาต่อไป นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปทำอาหารจากพืชผักปลอดสารพิษ โดยใช้วัตถุดิบสดใหม่จากแปลงนาสาธิต เช่น ไข่เจียว ผัดผัก และอาหารกลางวันสุดพิเศษที่รังสรรค์จากวัตถุดิบจากแปลงนา เช่น ต้มกะทิสายบัวปลาทู น้ำพริกขี้กา และส้มตำ โดยกิจกรรมนี้มีเป้าหมายเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นให้เยาวชน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีเกษตรอินทรีย์และการทำเกษตรแบบหมุนเวียน Circular Farming รวมไปถึงปลูกฝังเรื่องการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และช่วยลดโลกร้อนได้อีกด้วย
เด็กที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะได้รู้ว่าวิถีชีวิตของการเกี่ยวข้าวในอดีตเนี่ยทำกันอย่างไรชาวนากว่าจะสีข้าวให้เรากินกว่าจะมาเป็นข้าวสารให้เรากินเนี่ยมีกรรมวิธียังไงและเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ไข่เราสามารถนำวัสดุเหลือใช้จากการปลูกข้าวหรือทำการเกษตรภายในเนี่ยมาเป็นอาหารของไก่ได้เพื่อเป็นการลดต้นทุนหรือให้เกษตรเนี่ยเลี้ยงตัวเองได้นะและเรื่องปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยก็เป็นการลดต้นทุนของวัสดุปลูกพืชได้และผักที่เราปลูกเนี่ยจะไม่ใช้สารเคมีทำให้เด็กๆได้รู้ว่าเราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องใช้ปุ๋ยเคมีหรือยาต่างๆเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราจะใช้เกษตรพึ่งพาตัวเองได้ครับ
ได้รู้จักผักชนิดอื่นๆบ้าง แล้วก็ทำกับข้าวกับเก็บไข่จะได้รู้ว่าไก่ชอบกินอะไรครับ
จะเอาปุ๋ยไปปลูกที่โรงเรียนค่ะ เพราะว่าที่โรงเรียนหนูก็มีสวนเกษตรด้วยค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะหนูไม่เคยทำก็ตื่นเต้นมาก
เอาโอเค น่ารักดีวันนี้
ลาไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ